สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกันใหม่แล้วเด้อจ้ามื้อนี้มันกะสิพาไปส่งข้าวตาจ้าทุกคนเบิ่ง มื้อนี้เราก็ได้ กล้วยหอมกับไข่มดแดงเด้อจ้าก้อยไข่มดแดง เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งบรรยากาศอยู่นากันเลยจ้าช่วงนี้ก็สิแล้งๆจักหน่อยเด้อจ้า ฝนบ่ตกหลายก็ได้ ไปเบิ่งกันเลยจ้า เบิ่งจ้าทุกคนป่าอ้อยที่เรามาหาหนู แห้งแล้งคัก เบิ่งแหน่ หนูคือสิบ่มีแล้วล่ะจ้า โอ้ทุกคนเบิ่ง อันนี้สิเป็นมันนามันเด้อจ้ะ มันน่าสิตายไปครึ่งหนึ่งแล้วจ้ะนี่ แล้วว่ามาสูบน้ำใส่หลาย โอ้ตาเอางัวเข้าคอกแล้วจ้ะ แสดงว่ามันมาค่ำเติบเดะเนี่ย ตาเอาแนวกินมาส่งจ้า นี่นะ ก้อยไข่มดแดง โอ๊ย <laughs> หมาเห่า จ้า มาแต่นาเออมาแต่บ้าน <laughs> ก้อยไข่มดแดง เบิ่งจ้า งัวเข้าคอกแล้ว อีน้อยน้อยมันไปไสน้อ เนี่ยตัวนี้อีกแล้ว อืม เดี๋ยวก็ออกลูกแล้วจ้า พฤษภา ขี้เมินหลาย มื้อนั้นพาน้องแล่นเข้าป่า แล่นเข้าป่าแล้วออกมาบ่ได้บัดนี้ หลงบัดนี้หลงกันบัดนี้ได้ไปนำหาเอา เบิ่งจ้ะอีน้อยน้อยนี่ อีน้อยน้อยเนี่ยมันขี้มึนขี้มึนเดะ เบ้ เบ้ขอบายแหน่ ขอบายแหน่เร็ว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  ขอบายแหน่เออ บายแหน่เร็วเร็วโอ๊ย บายก็บ่ได้ โอ้อันนี้หลุมถ่านตา คือสิบ่ทันได้ขวดดอกเนาะ ตาขวดถ่านไปเนี่ย ตา ตา ขวดถ่านไป ขวดถ่านไป ตินึกว่าทันขวด ตาก็หูบ่ดีแล้วจ้า โอ๊ยเบิ่งบักเถิก บักเถิกนี่ทรงสิซนคนเดะนี่ เหลือโตนมัน มันบ่ค่อยได้ออกคอก โอ้ เบิ่งจ้า ไก่เรา เราไปเอาไก่มาสามตัวอยู่นำกันดีดี เบิ่งแหน่ มานำกันสามตัวก็เล่นนำกัน ไปกินเนียก็ไปนำกันจ้า เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งมันเราจักหน่อยบัดนี้จ้ะ เบิ่งแหน่ มันก็แล้งแล้ง แต่เหลือโตนหลาย แล้งเลยจ้า ก็ยังว่าไคอยู่ดอกนี้ อันนี้มันบ่ได้ตายเดะนี่จ้า มันอั่น งัวมากินยอดมัน มาตอนยอดอยู่บ่เซางัวก็ดาย อู้ บรรยากาศแลงแลงบรรยากาศดีดี มื้อเช้านี้ลมจ้า นึกว่าแม่นฝนสิตก ตกแลงมาก็บ่ตกคือเก่าฝนก็ดาย พู้นน่ะหมาสองตัว สบายอีหลี ตาไปเก็บบักกอกไป ยามมื้อแลงนี่นะ
แล้วยายเก็บบ่ทันคำ
จักแหล้ว เบิ่งจ้า เราสิพาเบิ่งบรรยากาศแห้งแล้งขนาดเลยจ้าอยู่นา แต่ต้นกล้วยก็สิตายเบิดแล้ว ช่วงหน้าฝนนี่เขียวดีขนาดเลยจ้า ตอนนี้ก็คือแบบ แทบสิบ่มีอิหยังเขียวแล้ว พู้นทุกคนเห็นขาวขาวบ่พู้น อันนั้นสิเป็นสอบขี้หมู ที่เราไถไว้เด้อจ้า แล้วก็มีออเดอร์มาอีกแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นมันก็สิมาให้ อุ๊ย คือมีเสียงตุ๊กแก เออ เสียงมันอยู่ในท่อ โอ้ เสียงมันอยู่ในท่อ เดี๋ยวก็เสร็จอ้ายวาย อ้ายวายบ่ทันได้มาเห็น โอ้ เบิ่งท้องฟ้าสีสวยมากเลยจ้า นี่ล่ะจ้าทุกคนบรรยากาศอยู่นาบ่มีอิหยังเลย ตอนนี้ก็เริ่มสิมืดแล้วจ้า มืดเร็วเร็ว บ่แต่มาฮอดบ้านคราวเดียวก็มืดแล้ว บ่ได้เฮ็ดหยังเลยจ้า โอ้ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า ฝากทุกคนกดไลก์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มันนำเด้อจ้า เดี๋ยวมันสิพาไปเบิ่งแม่แหย่ไข่มดแดง คลิปหน้าเจอกันจ้า สิพาไปแหย่ไข่มดแดงจ้า นี่ บ๊ายบาย